ห้า วัสดุมุงหลังคายอดนิยม พร้อมข้อดีข้อควรระวังและราคา ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงวัสดุมุงหลังคายอดนิยมในบ้านเรามีกี่ประเภท มีข้อดีแล้วก็มีข้อควรระวังในการติดตั้งอะไรบ้าง รวมถึงราคาด้วยที่เฉลี่ยออกมาต่อตารางเมตรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อันดับหนึ่งกระเบื้องคอนกรีต
ได้ยินชื่อมานานมากแล้ว
ครับแล้วก็เป็นที่นิยมหลายโครงการนิยมใช้ พอพูดถึงกระเบื้องคอนกรีตเนี่ยชื่อเดิมก็คือกระเบื้อง ซี แพ็ค โมเนียเริ่มต้นด้วยกระเบื้องที่มีลักษณะเป็นลอนก่อน
อืม
แล้วก็พัฒนามาเป็นแผ่นเรียบก็อยู่ในตระกูลกระเบื้องคอนกรีตเหมือนกัน
เพราะว่ามันเรียกตามวัสดุที่ทำมาจาก
นะครับ ปูนซีเมนต์นะครับผสมทรายอัดขึ้นรูป น้ำหนักต่อแผ่นเนี่ยจะค่อนข้างสูงหนึ่งแผ่นเนี่ยจึงทำขนาดได้ไม่ใหญ่มาก จะใช้อยู่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด แผ่นต่อตารางเมตร เวลาคำนวณเนี่ยปกติช่างจะต้องคำนวณที่ สิบเอ็ด แผ่น เพราะว่ามันจะมีการตัดอยู่บ้างใช้การเรียงขึ้นไปนะครับ เมื่อแผ่นมีขนาดเล็กข้อที่ตามมาเลยก็คือจะต้องใช้แปในการเรียงแผ่นเนี่ยที่แล้วก็ใช้สกรูยิงเนี่ยเยอะก็อย่างที่มีคลิปออกไปเนาะยิงสกรูยิงทุกแผ่นหรือยิงแถวเว้นแถวนะครับ
ก็กลับไปดูได้นะคะ
ก็กลับไปดูได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราใช้อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด แผ่นต่อตารางเมตร ราคาแผ่นปกตินะครับมีหลายราคามากขึ้นอยู่กับการเคลือบแผ่นเรียบปกติราคาจะสูงกว่าแบบมีลอน และตามมาด้วยการเคลือบ เคลือบสี เคลือบหลายชั้น เคลือบอย่างดีก็แพงขึ้น เคลือบมีลักษณะเป็นเซรามิกเลยก็มีราคาก็จะสูงขึ้น ราคามีตั้งแต่แผ่น สิบ กว่าบาทไปจนถึงเกือบร้อยบาทเลยก็มี เวลาเราคูณต่อตารางเมตรเนี่ยก็คือเอาราคาเลย สมมุติเราซื้อมาแผ่นละ ยี่สิบ บาท หนึ่งตารางเมตรใช้ สิบเอ็ด แผ่น
อืม
เฉพาะตัววัสดุที่เป็นกระเบื้องนะครับก็อยู่ที่ประมาณตารางเมตรละสองร้อยกว่าบาท
ค่ะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราตกลงกับช่างผู้รับเหมาไว้ยังไงว่าช่างอาจจะให้ตามพื้นที่หลังคากี่บาทต่อตารางเมตร หรือให้เป็นกระเบื้องคอนกรีตเนี่ยแหละกี่บาทต่อแผ่นประมาณนี้ครับผม
ตามตกลงกัน
ถูกต้องครับ
อืม
โอเคเมื่อพูดถึงกระเบื้องคอนกรีตข้อดีข้อแรกนะครับก็คือตัวแผ่นมีความหนาแน่นสูง
ค่ะ
เพราะว่าอัดด้วยคอนกรีตดังนั้นเนี่ยปัญหาการรั่วซึมของตัวแผ่นจะน้อย
ที่หมายถึงว่าการที่น้ำฝนจะซึมผ่านแผ่นลงมาใต้แผ่น
ยากเพราะว่าแผ่นมีความหนาแน่นสูงนะครับนี่คือข้อดีของมันนะครับ
อืมค่ะ
ทนแดดทนฝนแข็งแรงนะครับแต่แน่นอนมีความแข็งก็ต้องมีความเปราะเป็นเรื่องปกติของคอนกรีตปกติช่างขึ้นไปเดินข้างบนเนี่ยก็จะเดินได้เดินตามร่องแปรนะครับ
อืม
แล้วก็สามารถทาสีได้เปลี่ยนสีได้ สมมุติเราเลือกเป็นสีเทาผ่านไปสิบปีเราอยากเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลสีอะไรเนี่ยมันทาทับได้นะครับนี่คือข้อดีของมัน
ค่ะ
แน่นอนมีข้อดีก็ต้องมีข้อควรระวัง น้ำหนักเยอะ
อืม
น้ำหนักต่อแผ่นเนี่ยเยอะใช้แปรเยอะใช้สกรูในการยิงเยอะดังนั้นเนี่ยจะเกิดรอยต่อของแผ่นที่ขบกันนะครับเยอะเมื่อเกิดรอยต่อเยอะถ้าช่างเข้ามุมไม่ดีโอกาสรั่วเกิดได้สูง
แน่นอนความน่าจะเป็นอ่ะเนาะเฮียยิ่งรอยต่อเยอะความเสี่ยงก็ยิ่งเยอะตาม
ใช่ครับ ยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วยขึ้นอยู่กับฝีมือช่างด้วยนะครับตัวแผ่นเนี่ยเมื่อมันอัดด้วยคอนกรีตด้านบนจะมีความหยาบอยู่ระดับหนึ่งฝุ่นจะชอบเกาะเวลาบางทีเรามุงตอนแรกเนี่ยอาจจะดูใสสวยผ่านไปสักปีสองปีบางทีมีฝุ่นมาเกาะเนี่ยก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ ก็จะขุ่นๆมัวๆหน่อย
แต่แน่นอนก็ล้างได้ทาสีทับได้ดูแล maintenance ได้นะครับนี่ก็คือข้อที่หนึ่ง
วัสดุชนิดแรก
ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะ
ยอดนิยมอันดับสองก็คือหลังคาไฟเบอร์ซีเมนต์บางคนอาจจะเรียกเป็นกระเบื้องลอนคู่กระเบื้องไตรลอนหรือสามลอนผลิตมาจากไฟเบอร์ซีเมนต์มีส่วนผสมของไฟเบอร์กับซีเมนต์อัดขึ้นรูปลักษณะแผ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแผ่นยาวมีตั้งแต่เมตรยี่จนถึงเกือบเกือบสองเมตรประมาณเมตรแปดสิบข้อดีเลยนะครับก็คือราคาถูกมีให้เลือกตั้งแต่แบบไม่ทำสีไปจนถึงแบบมีเคลือบทำสีมีหลากหลายราคาหนึ่งแผ่นเนี่ยก็จะมีราคาตั้งแต่ประมาณหกสิบบาทแบบไม่เคลือบสีนะครับไปจนถึงร้อยกว่าบาทคือแบบมีเคลือบสีเป็นสีสันก็มีแล้วมันก็จะมีความหนาของมันสี่มิลห้ามิลก็แล้วแต่นะครับแน่นอนยิ่งหนาก็ยิ่งดีก็จะช่วยกันน้ำฝนได้ดีขึ้นขนาดแผ่นนะครับก็อยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบเมตรห้าสิบหรือเมตรแปดสิบแล้วแต่ยี่ห้อนะครับบางยี่ห้ออาจจะมีระยะที่จำกัดกว่านี้เมื่อตัวแผ่นมีความยาวเนี่ยระยะแปก็ห่างด้วยก็จะประหยัดเรื่องแปไปหนึ่งแผ่นเนี่ยปกติหน้ากว้างมันจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนติเมตรคูณตามความยาวที่เราสั่งเลยเมื่อรวมระยะทับซ้อนแล้วเนี่ยหนึ่งตารางเมตรมันจะใช้อยู่ประมาณสองแผ่นหนึ่งตารางเมตรเนี่ยก็จะใช้งบอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทใช่สมมติเราใช้ตัวถูกเลยไม่เคลือบสีอาจจะแผ่นละ
ขั้นต่ำก็ อ่า
เจ็ดสิบแปดสิบ บาทหนึ่งตารางเมตรเราก็ใช้เงินอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาท
ถือว่าเอาไว้ใช้ในโปรเจกต์ที่ไม่ได้ซีเรียสมาก
ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงรถแล้วก็บ้านที่ต้องการจะประหยัดงบเหมาะกับบ้านที่เป็นทรงหมาแหงนแล้วก็เหมาะกับบ้านที่เป็นทรงจั่ว การเข้ามุมของกระเบื้องแบบนี้ถ้าเกิดว่าเรามีมุมมีสันมีจีบเยอะจะเข้าได้ค่อนข้างยากเนื่องด้วยว่ากระเบื้องมีความใหญ่แน่นอนเมื่อจุดเด่นของมันอยู่ที่ต้นทุนต่ำน้ำหนักไม่สูงมากและระยะแปห่างเนี่ยแน่นอนข้อควรระวังของมันก็มีด้วยเช่นกันนะครับตัวผลิตภัณฑ์เองถ้าเราเลือกของไม่ดีของถูกตัวแผ่นเนี่ยมักจะมีความบางและซึมน้ำสูงก็คือบางแผ่นเนี่ยหนาแค่สี่มิลลิเมตรก็ถือว่ามีความบางมากเวลาฝนตกน้ำอาจจะซึมเข้ามาใต้แผ่นได้แผ่นที่มีความหนาห้ามิลลิเมตรขึ้นไปเนี่ยแล้วมีการเคลือบสีเนี่ยก็จะกันการซึมน้ำได้สูงกว่า
ก็จะช่วยได้ดีขึ้น
ถูกต้องครับยิ่งเป็นแบรนด์ที่มียี่ห้อการอัดขึ้นรูปไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยเขาก็จะอัดได้ดีนะครับกันน้ำได้ดีตรงนี้ก็คือข้อควรระวังด้วยนะครับสามารถหาซื้อได้โดยทั่วไปแต่ว่าบางทีเวลาเราเกิดการซ่อมเนี่ยสีเก่ากับสีใหม่จะเห็นสีอันใหม่ที่ไปทับจะมีความแตกต่างก็คือว่าเวลาเกิดการซ่อมเนี่ยมันก็จะเห็นชัดเจนนะครับอันดับสามนะครับมีความนิยมไม่แพ้อันดับสองเลยทีเดียวก็คือเมทัลชีท
ค่ะ
สมัยนี้มีความนิยมสูงมากขึ้นเนื่องด้วยว่ามีการผลิตเพิ่มสีสันเพิ่มรูปทรงของลอนที่แตกต่างไปจากเมื่อก่อน
ให้อารมณ์ที่มีสไตล์ขึ้น
มีสไตล์ขึ้นเมื่อก่อนอาจจะมีลอนให้เลือกน้อยนะครับแต่สมัยนี้มีลอนให้เลือกหลายแบบหลายประเภทราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับประเภทของลอนส่วนใหญ่เขาก็จะขายเป็นเมตรก็มีตั้งแต่เมตรหนึ่งไม่ถึงร้อยก็มีแต่แน่นอนมันก็ขึ้นอยู่กับความหนาด้วยไปจนถึงเมตรละหลายร้อยเพราะว่ามันมีในเรื่องของฉนวนเข้ามาดังนั้นเนี่ยราคาจะค่อนข้างเหวี่ยงสูงสำหรับตัว
ค่ะ
metalsheet ราคาของ metalsheet เนี่ยขึ้นอยู่กับประเภทของลอนขึ้นอยู่กับความหนา
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับการเคลือบทำสีขึ้นอยู่กับการเลือกฉนวนมันมีหลายปัจจัยหลายองค์ประกอบดังนั้นเนี่ยราคาค่อนข้างเหวี่ยงจากเมตรละไม่ถึงร้อยคือไม่มีฉนวนไปจนถึงเมื่อเพิ่มฉนวนเพิ่มแผ่นประกบความหนาบวกเข้าไปเนี่ยราคาเกือบพันเลยก็มีดังนั้นเนี่ยการเลือกองค์ประกอบต่างๆของหลังคา metalsheet เนี่ยราคาถึงเป็น range ค่อนข้างกว้างนะครับตัว metalsheet ก็มีข้อดีอยู่นะครับอยู่ที่เรื่องของน้ำหนักน้ำหนักโดยรวมเมื่อเทียบกับกระเบื้องแล้วเนี่ยเบากว่าค่อนข้างเยอะตัวแผ่นเนี่ยมีลักษณะเป็นแผ่นยาวสามารถใช้กับบ้านที่มีองศาหลังคาต่ำๆได้
คือ slope น้อย
นะครับ slope น้อยๆตั้งแต่สามองศาขึ้นไปเหมาะที่จะเป็นหลังคา metalsheet เนื่องด้วยว่าตัวแผ่นเนี่ยเป็นแผ่นยาวจุดรอยต่อเนี่ยน้อยนะครับดังนั้นการกันการซึมน้ำค่อนข้างสูงนะครับแน่นอนตัวน้ำเนี่ยไม่สามารถผ่านตัวโลหะลงมาได้ยกเว้นเกิดการรั่วซึมนะครับระยะแปค่อนข้างห่างดังนั้นก็จะประหยัดในเรื่องของแปด้วยนะครับข้อควรระวังของตัว metalsheet นะครับก็อยู่ที่การยิงสกรูเนื่องด้วยว่าการเลือกใช้สกรูเนี่ยมีหลายเกรดการยิงเนี่ยต้องระวังไม่ให้พลาดเพราะว่าถ้าพลาดแล้วเนี่ยเกิดความเสียหายสูงยิงไว้แล้วมันจะเป็นรูข้อควรระวังอีกข้อหนึ่งของ metalsheet คือการเข้ามุมเข้ามุมคือบางทีเกิดมุมเกิดสันต่างๆนะครับถ้าเราเลือกใช้เป็นหลังคา
ๆค่ะ
metalsheet เนี่ยการ flashing เพื่อที่จะกันไม่ให้น้ำเข้าซึมตามขอบตามอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องทำด้วยความชำนาญ
flashing ของเฮียก็คือการครอบมุม
ใช่ครอบกันน้ำเข้ามุมต่างๆนะครับเนื่องด้วยตัว
อืม
metalsheet นะครับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยบ้านหลังไหนใช้ metalsheet ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบหรือบางคนอาจจะให้นิยามว่ามันคือหลังคาสังกะสีจริงๆแล้วมันคือหลังคาโลหะนะครับเมื่อก่อนอาจจะเคลือบด้วยสังกะสีแต่เดี๋ยวนี้มีการเพิ่มกระบวนการเคลือบไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาเคลือบลงไปเนี่ยเพื่อให้ตัวหลังคากันสนิมได้ยาวนานมากขึ้นมีหลายแบรนด์แบรนด์ดังเนี่ยรับประกันกัน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลย ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นที่นิยมมากขึ้นเนื่องด้วยว่าทำรูปทรงของบ้านได้ทันสมัยมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นหลังคาทรงแฟลตมองไม่เห็นหลังคา metalsheet ก็ใช้ได้หรือจะเป็นหลังคาที่โชว์ texture ของเนื้อหลังคาเต็มๆอย่างทรงนอร์ดิกก็เป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับ
แม้กระทั่งเอาไปแปะฝาบ้าน
ทำรั้ว
เออทำรั้วด้วย
ใช่ดังนั้นเนี่ย metalsheet จึงมีความนิยมมากขึ้นในปัจจุบันการติดตั้งที่รวดเร็วนะครับแป๊บเดียวเสร็จ
จริงๆข้อเนี้ยเป็นข้อที่น่าสนใจการทำงานอย่างรวดเร็วแล้วก็ใช้โครงหลังคาที่น้อยกว่ามันจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้บ้านหลังนึงสามารถประหยัดงบลงได้ด้วยเนาะ
แต่ก็อย่างที่บอกถ้าเราเลือกลอน
ก็ต้อง
metalsheet ที่มีความสวยงามนะครับเป็นลอนเอกลักษณ์เนี่ยราคาก็ไม่ถูกรวมถึงตัวฉนวนด้วยนะครับที่มีราคาสูง
อลังการ ฉนวนมีอะไรบ้างคะเฮีย
ฉนวนส่วนใหญ่ก็จะเป็น พี อี ส่วนใหญ่ก็จะบางๆคล้ายๆฟลอยด์ตัวนี้ก็จะมีข้อเสียตรงที่หลุดร่อนได้ง่ายต่อไปที่มีความนิยมมากขึ้นในสมัยนี้ก็คือเป็น พี ยู นะครับ โพลียูรีเทน ก็มีให้เลือกความหนาตั้งแต่หนึ่งนิ้วถึงสองนิ้วยิ่งหนาก็ยิ่งแพง อาจจะมีฟลอยด์ปิดทับมาก็อาจจะทนทานกว่า หรือบางท่านเนี่ยอาจจะเลือกโดยการเป็นแผ่นมาประกบอีกทีหนึ่งนะครับเป็นแผ่นแซนด์วิชเลย ราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีกหลายร้อยบาทต่อเมตรนะครับ
แซนด์วิชอะมันคือใต้ท้องมันเป็นโลหะใช่ไหม
เป็นโลหะเลยครับ
ก็คือบางบ้านโชว์เนื้อท้องหลังคาได้เลย
โชว์โชว์ใช่ ใช่ครับ ต่อไปตัวที่สี่นะครับ Shingle Roof กำลังมาแรงเลยนะครับ ก็มีความนิยมสูงขึ้น
จากแต่ก่อนที่เราเห็นตามรีสอร์ทโรงแรมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในบ้าน
บ้านพักอาศัยมากขึ้น
พักอาศัยมากขึ้น
ราคาถูกลงกว่าเมื่อก่อนเยอะ เมื่อก่อนเนี่ยตารางเมตรละอยู่ประมาณพันบวกลบ เดี๋ยวนี้ก็มีเริ่มตั้งแต่ สี่ร้อยกว่าบาท้ไปจนถึงหลายร้อย
โอ เฉพาะตัววัสดุใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ต่ำกว่าพันแล้วว่างั้นเถิด เมื่อก่อนนี่พันกว่านะครับ ราคาที่มันเหวี่ยงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวน layer ของตัวแผ่นนะครับ แผ่นมันก็จะมี layer
มันจะมีให้เราเลือกว่า single
single double
double single ก็คือชั้นเดียว
อะไรเงี้ย ชั้นเดียวครับ
double ก็คือสองชั้น
สองชั้นใช่ครับ ราคาก็ไปตามเกรดของวัสดุตามยี่ห้อด้วยนะครับ
เฮียมันทำมาจากอะไรคะ
มันทำมาจากยางมะตอย
ชั้นที่เราเห็นกระทบตาเราจะทำมาจากยางมะตอย
ยางมะตอยแล้วก็โรยด้วยหินกระบวนการทำของเขานะครับ
ค่ะ
ตัวยางมะตอยเนี่ยก็จะมีแผ่นกันน้ำใต้ตัวยางมะตอยอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของแผ่นไม้อัดเคลือบกันชื้นกันมอดกันปลวกนะครับ
ค่ะ ก็บริษัทเขาก็จะรับรองมาเลยอะว่าเขาเคลือบมาอย่างดี
ครับข้อดีของมันเลยก็คือเมื่อเกิดการชำรุดหรือหลุดของแผ่นมันสามารถใส่แผ่นใหม่ได้เลย เพราะว่าหลังคามันปีนง่ายด้วย มันมีแผ่นไม้รองก่อนนะครับการเดินข้างบนเนี่ยเดินขึ้นไปเปลี่ยนได้ ถ้าเรามีวัสดุสำรองในการเปลี่ยนเมื่อเกิดการชำรุดก็เปลี่ยนได้ง่าย เจ้าของบ้านบางท่านเนี่ยก็สามารถขึ้นไปเปลี่ยนเองได้นะครับโดยที่ไม่ต้องให้ช่างมาเปลี่ยน ข้อดีของมันอีกข้อหนึ่งก็คือ ดัดโค้งได้ทำเป็นรูปโดมหนึ่งด้วยว่าตัวแผ่นมีความอ่อนไปตามสรีระของตัวหลังคาเลยมีหลากหลายสีด้วยเช่นกันนะครับแต่สีก็ยังสีไม่ได้ฉูดฉาดเหมือนกระเบื้อง
เพราะว่ามันทำมาจากเกล็ดหินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกไปแนวหินหินนะเนาะเฮีย
เกล็ดหินครับ ใช่ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับของ Shingle Roof เนี่ยก็คือกันความร้อนได้ดีกว่าเพื่อนเนื่องด้วยว่าตัวมันเองเนี่ยมีลักษณะของการอมความร้อนที่ต่ำกว่าตัวอื่นนะครับตัวอื่นเนี่ยมีความเป็นโลหะมีความเป็นคอนกรีตมีความเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยมันจะสะท้อนหรืออมความร้อนเนี่ยได้ดีกว่าตัว Shingle Roof และที่สำคัญเลยคือมันมีตัวไม้รองอยู่ด้านใต้การผ่านความร้อนลงมาเข้าตัวบ้านเนี่ยก็จะน้อยกว่าตัวอื่นข้อดีข้อสุดท้ายก็คือจะมีในส่วนของเรื่องครอบสันกับครอบรางตัวเนี้ยจะเข้าได้ง่ายกว่ากระเบื้องนะครับเพราะมันสามารถดัดโค้งได้แล้วก็กันน้ำกันรั่วเนี่ยได้ดีกว่าแต่แน่นอนการเลือกเกรดของวัสดุและก็เลือกบริษัทติดตั้งเนี่ยก็มีผลด้วยเช่นกัน
มีความสำคัญ
นะครับ เมื่อมีข้อดีก็มีข้อควรระวังข้อควรระวังของมันก็คือเนื่องด้วยว่าด้านใต้เนี่ยมันมีไม้รองถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่มีความชื้นสูงอย่างเช่นแบบมีต้นไม้ขึ้นข้างๆบ้านอะไรเงี้ยแล้วมีความชื้นสูงเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้แผ่นไม้ที่รองด้านล่างเกิดเชื้อราหรือผุได้ง่ายแล้วก็เสี่ยงต่อมอดต่อปลวกได้เช่นกันถ้าเราดูแลไม่ดีนะครับต่อไปก็จะเป็นข้อควรระวังในเรื่องของการติดตั้งสมัยนี้ก็คือการยิงตัวแผ่นบางทีเมื่อเจอลมแรงๆอาจจะปลิวหลุดล่อนได้บ้างถ้ายิงไม่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยการเลือกบริษัทที่มีรับประกันเรื่องการติดตั้งหรือเลือกใช้วัสดุในการติดตั้งที่ดีก็จะช่วยทำให้ตัวแผ่นเนี่ยยึดติดได้แน่นด้วย
ถูก
นะครับต่อไปเป็นอันดับห้านะครับก็คือกระเบื้องดินเผากระเบื้องดินเผาเนี่ยถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีการลดความนิยมลงไปพอสมควรเนื่องด้วยว่ากระเบื้องดินเผาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นกระเบื้องแบบดั้งเดิมที่มีมานานแล้วนะครับตั้งแต่อดีตมีอายุมาเป็นพันๆปีนะครับผลิตจากดินเหนียวที่หาได้ทั่วไปตามพื้นบ้านสมัยก่อนแล้วก็มาปั้นขึ้นรูปและนำไปเผาเนื่องด้วยว่ากระเบื้องดินเผาเนี่ยเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้นะครับจึงเหมาะกับอาคารที่เป็นบ้านทรงไทยวัดวาอารามต่างๆก็จะเป็นกระเบื้องดินเผาสามารถทำสีได้ตามความต้องการนี่คือข้อดีของมันนะครับน้ำหนักไม่สูงน้ำหนักไม่สูงมากนะครับแต่จะมีข้อควรระวังของมันก็คือว่าการคำนวณแผ่นเนี่ยค่อนข้างยากมันใช้แผ่นเยอะและการคำนวณออกมาต่อพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะมีการ error สูงตัวแผ่นเนี่ยก็มีราคาตั้งแต่สิบกว่าบาทไปจนถึงร้อยกว่าบาทก็มีก็ขึ้นอยู่กับการเคลือบด้วยเช่นกันตัวแผ่นเนี่ยมีขนาดเล็กดังนั้นระยะแปเนี่ยจะค่อนข้างถี่มากค่าติดตั้งก็ค่อนข้างสูงนะครับเนื่องด้วยว่าต้องใช้ความชำนาญของช่างที่เป็นช่างติดตั้งกระเบื้องดินเผาโดยเฉพาะนะครับถ้าเป็นตัวที่เคลือบไม่ดีเนี่ยจะมีข้อควรระวังอยู่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่มีความชื้นสูงมากเนื่องด้วยว่ามันผลิตมาจากดินเผา
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีการเผาแล้วก็ตามเนี่ยบางทีมันเกิดการลอกได้ก็คือเป็นอีกข้อหนึ่งที่ต้องระวังนะครับดังนั้นเนี่ยความซับซ้อนในการทำความยากในการสั่งของนับของแล้วเนี่ยความนิยมของกระเบื้องดินเผาณปัจจุบันถึงถูกลดทอนลงไปเยอะมันถูกแทนด้วยวัสดุอื่นที่สั่งได้ง่ายหาได้ง่ายกว่านะครับแต่แน่นอนการเลือกใช้กระเบื้องดินเผานั้นมันก็จะมีข้อดีในเรื่องของการสะท้อนความร้อนนะครับเนื่องด้วยว่าเป็นกระเบื้องที่อยู่ในภูมิภาคบ้านเราเนี่ยมานานต้องเป็นบ้านที่มีเอกลักษณ์จริงๆนะครับจึงจะเลือกใช้กระเบื้องดินเผาต้องการ texture ของมันโดยเฉพาะต้องการรูปทรงที่แตกต่างไปจากคนอื่นนะครับและนี่ก็คือห้าชนิดวัสดุมุงหลังคาที่ใช้กันอยู่โดยส่วนใหญ่ในบ้านเรา
อย่างไรก็แล้วแต่ในการเลือกวัสดุหลังคาเนี่ยเฮียมันจะต้องเลือกตั้งแต่ต้นแล้วแหละก่อนออกแบบ
ครับ ถูกต้องครับ
ดังนั้นเราจะต้องศึกษามาระดับหนึ่ง
ดังนั้นเนี่ยการเลือกวัสดุมุงหลังคาเนี่ยก็จะเลือกจากรูปทรงของบ้านรูปทรงของหลังคาเป็นหลักเมื่อเราได้รูปทรงของบ้านเป็นหลักเป็นเกณฑ์แล้วเนี่ยถึงจะต้องเลือกวัสดุมุงหลังคาให้เข้ากับดีไซน์ของบ้านและที่สำคัญเลยคืองบประมาณของเจ้าของบ้านด้วยเป็นสิ่งที่สำคัญเนื่องด้วยว่าวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีเร้งราคาของมันอยู่ทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้รายละเอียดที่ลึกมากนักแต่ก็เป็นไกด์ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รู้ว่าในห้าประเภทมันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างเมื่อเราเลือกใช้เนี่ยเสิร์ชหาข้อมูลศึกษาเพิ่มเติมทั้งข้อดีข้อควรระวังคลิปนี้นะครับเป็นเพียงไกด์ที่จะให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าโดยส่วนใหญ่ที่ใช้กันอยู่ในบ้านเรามีอะไรบ้างนะครับ
อืม